สวยสวย ดอกฟันสิงโต เก็บไปทำน้ำผึ้งได้จ้ะนี่ น้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโตเนาะ ใบก็กินได้จ้ะ เนาะคนบางคนเขาก็เก็บใบไปแกงแทนขี้เหล็กด้วย งามงาม อยู่ในป่าดอกไม้หลายหลายด้วย ดอกไม้ก็สวยหอมหอม ข้างในหนูก็มีหลายหลายถ่ายประจำ <laughs> มาถ่ายตรงนี้ประจำ <laughs> ถ้าอยากได้ดอกไม้สวยสีขาวนี่มาถ่ายรูปตรงนี้เนาะ ดอกฟันสิงโตกำลังออกดอกงามงามด้วยโอ้โหสวยจังเลยเนาะ ดอกไม้ก็สวยฟันสิงโตก็สวยอยู่ด้วยกันเนาะ ฟันสิงโตด้วยยังสวยงอกในต้นดอกไม้ เขาฟันสิงโตเนาะดอกไม้เนี่ยมันเจอพายุมันก็ล่มจ้ะด้วย ล่มเต็มเลยเนาะโดนพายุ สวยดูฟันสิงโตก็สวยฉันสะออนดอกฟันสิงโตดอก หลายจริงๆเนาะไม่ใช่สะออนดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ก็หอมหอมจ้ะ ดอกไม้ก็หอมไทยทุกปีที่เก่าที่เดิมเนาะ สวยจังเลย อืมโอ้ฟักเตียนงอกแล้ว <laughs> อืมโอ้บีบแต่ใครมันมีอยู่ต้นหนึ่งที่ไม่เหมือนเขานี่นี่ยังไม่บาน <laughs> จำได้ทุกปีหอมหอมนี่หอมมันดอกมะลิ